ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการมุมศรัทธาแล้วนะคะแหมคุยกันไม่อยากเชื่อเลยว่าหมดเวลาได้ไวมากเลยนะคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะขอประมวลกลับไปนิดนึงนะคะทำดีจริงๆเหมือนไม่ยากแต่ว่าจะต้องรู้สึกว่าจะต้องผ่านความเจ็บปวดต้องใช้เวลาแล้วก็เรียกว่าหลายๆอย่างนะคะต้องมีใจเหมือนที่เล่นกีตาร์จริงๆเคยพยายามจะหัดนะคะอาจารย์แต่ว่าด้วยคำที่บอกว่ามันเจ็บอ่ะมันต้องตัดเล็บแล้วมันก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากไว้เล็บยาวทำไมเล็บยาวเล่นกีตาร์ไม่ได้ก็มีความท้อถอยก่อนแล้วก็เลิกเล่นไป <laughs> นะคะกลับมาที่อาจารย์กฤษณศักดิ์นิดนึงละกันในทางพุทธศาสนาสอดคล้องกันไหมคะกับคำสอนใน ค่ะมีรูปแบบแบบเดียวกันไหม
ครับ มีหลายตอนที่ท่าน Khongkrit พูดนะฮะก็ยังก็สอดคล้องกับคำสอนในพระพุทธศาสนาอยู่นะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอวาทปฏิโมกข์ที่พระพุทธองค์ทรงประกาศครั้งแรกนะฮะหลังจากที่ ทรงสำเร็จอรหันต์แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้ไปแสดงโอวาทปฏิโมกข์นะฮะที่เวฬุวันคือประกาศพระพุทธศาสนาต่อพระสงฆ์ 1,250 รูปนะครับว่า พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจะไม่ทำร้ายผู้อื่นจะไม่กล่าวร้ายผู้อื่นนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ให้ละความชั่วนะครับคือละกรรมชั่วแล้วก็สร้างกรรมดีแต่ที่แตกต่างไปจาก
ค่ะ
หลักคำสอนอื่นๆอยู่คือให้ทำจิตให้บริสุทธิ์ คือปฏิบัติทางจิต
ค่ะ
ให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใสนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าทำถึงขั้นตรงนี้ก็จะสามารถถึงนิพพาน
ค่ะ
นิพพานในทางพระพุทธศาสนาคือ สลัดออกจากสังสารวัฏนะฮะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอย่างที่ผมเรียนครั้งแรกว่าเป็น
ค่ะ
ถึงชั้นพรหมอารูปพรหมนะครับนั่นคือปฏิบัติได้
ค่ะ
ขั้นอนาคามีก็เป็นอารูปพรหมนะครับแล้วก็จะสำเร็จอรหันต์ต่อไปแต่ถ้าปฏิบัติในขณะที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยก็คือเจริญวิปัสสนากรรมฐานพระองค์ก็ประกาศไว้ตอนที่แสดงโอวาทปฏิโมกข์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ท่านว่าไม่ได้ลงมือทำแต่จิตคิด จะทำนี่ก็เป็นบาปก็สอดคล้องกับทางพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันเรียกว่ามโนกรรมสาม
ค่ะ
อืม
กรรมที่เกิดจากจิตที่คิดเนี่ยนะฮะกายมันมีกายกรรมสามมโนกรรมสามวจีกรรมสี่ที่สี่ก็คือพูดเพ้อเจ้อ พูดปดนะฮะ แล้วก็พูด โกหกต่างๆเนี่ยนะสี่อย่าง ส่วน มโนก็คือ คิดโลภอยากจะได้ของของคนอื่นเป็นของตัวเอง คิดมีความโกรธคาดเคียดแค้นนะครับแล้วก็มีความหลง โลภโกรธหลง แม้แต่คิดก็เป็นบาปในใจอย่างที่ท่านว่าอันนี้ก็สอดคล้องกับที่ท่านว่านะฮะของทางพระคริสตศาสนาเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะก็ทำให้เรามองเห็นได้ว่านะคะในหนทางที่เรากำลังจะไปกันเนี่ยที่จะเรียกว่านรกหรือสวรรค์ทางไปสวรรค์เห็นแล้วแต่ก็ไม่ง่ายนะคะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยอาจารย์จะมาบอกเคล็ดลับหรือว่ายังไงคะ
ครับ ก็ ขอบคุณคุณพิมพ์นะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้พูดกันไปหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แต่ว่า ผมอยากจะเรียนนิดนึงว่าที่เราพูดทั้งหมดนี้คือภาพรวม
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าเวลาแค่เท่านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะลงลึกในดีเทลได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
สำหรับคริสตศาสนา นะฮะ พระเจ้าได้เตรียมทุกอย่างไว้ให้กับเรา
อื
เพราะ
ม
พระเจ้าเป็นผู้สร้างเรา
ค่ะ
นะผู้สร้างเราแล้วพระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้เราในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างเนี่ยได้รับสิ่งดี พระคัมภีร์พูดชัดเจนครับว่าพระองค์ปรารถนาให้เราได้รับสิ่งดี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่ามนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างนั้นเหมือนลูกของพระองค์เนี่ย
ค่ะ
เดินทางผิด
ค่ะ
มันเลยทำให้เป็นผลมาถึงทุกวันนี้
คือเลือก
เรารับผลมาถึงทุกวันนี้
อ๋อ
นะฮะ ผมสมมุตินะครับ
ค่ะ
พ่อแม่เป็นเอดส์
ค่ะ
ลูกเกิดมาติดเอดส์ไปด้วยเป็นความผิดของลูกหรือเปล่า
ก็ต้องรับไปด้วย ไม่ใช่ความผิดของลูกเลย
เอาแล้วทำไมเขาจะต้องมารับเคราะห์ที่พ่อแม่ทำแล้วเขาไม่ได้รู้เรื่องเลย
อืม ค่ะ
แล้วเขาดำรงชีวิตอยู่ยากลำบากในสังคมก็ไม่ยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วเขาต้องเป็นโรคเป็นอะไรมากมาย
ค่ะ อา ค่ะ
ไม่ใช่ความผิดของเขาแม้แต่น้อย
อืม ใช่ค่ะอาจารย์ใช่
ถูกไหมฮะ แน่นอนครับบางทีเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของกรรมหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะครับก็ได้แต่ในทางของคริสเตียนนั้น
ค่ะ
มนุษย์ทุกวันนี้ที่มีความบาปโลกทุกวันนี้ที่เป็นความบาปเพราะมนุษย์เริ่มต้นทำไว้เราก็รับแต่ว่าพระเจ้ามาช่วยเราในแก้ไขปัญหาตรงนี้
ค่ะ ค่ะมี
ผม ให้ข้อคิดเห็นไปแล้วเมื่อสักครู่คืออันที่หนึ่งกลับใจใหม่นะครับเราอธิษฐานเราอ่านพระคัมภีร์เราสามัคคีธรรมด้วยการ
ค่ะกับ ค่ะ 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 อา
เข้าร่วมนมัสการแล้วก็
ก็ไป
เราไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับอันนี้เป็นหลักกว้างๆ
ช่วยเหลือ ค่ะ ค่ะ
ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของสวรรค์
อาค่ะ
ที่เป็นนามไม่ใช่นามธรรมเป็นรูปธรรม
รูปธรรมอา
พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าสวรรค์มีจริง
ค่ะ
อธิบายไว้ด้วยว่าลักษณะเป็นยังไง
ค่ะอาจารย์
ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
อยู่ในพระคัมภีร์นี่แหละ
ค่ะอาจารย์
ผมจะอ่านให้ฟังจากพระคัมภีร์นะครับพูดคร่าวๆเลยนะครับว่า พระคัมภีร์ได้พูดว่า นครบริสุทธิ์คือเยรูซาเล็มใหม่คือสวรรค์นั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ลงมาจากสวรรค์แล้วมาจากพระเจ้ามาหาเรา
ค่ะ
ในโลกนี้นะครับในนครนั้นเนี่ยมีกำแพงสูงใหญ่12ประตูนะฮะ และก็แต่ละประตูเนี่ย นะฮะแต่ละประตู นะครับทำด้วยนะฮะ แต่กำแพงเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นด้วย ทองคำเนื้อบริสุทธิ์นครนั้นสร้างด้วยทองคำเนื้อบริสุทธิ์ นะฮะฐานรากของกำแพงสร้างด้วยอัญมณีต่างๆทั้งเจสเปอร์ไพลินโมรามรกตโอนิกส์นะฮะคาเนเลียนเพอริโดนะครับแพสเตอร์ เพทายอื่นๆ
ค่ะ
ประตูแต่ละประตูซึ่งใหญ่โตมโหฬารสร้างด้วยไข่มุก
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญถนนที่นั่นเป็นทองคำ
อืม ค่ะ โอ้โทางไปสู่สวรรค์นี้มันงดงามมาก
นี่คือสวรรค์จริงๆ ไม่ใช่ทางครับนี่คือสวรรค์จริงๆที่เราจะไปอยู่
ในสวรรค์อ๋อค่ะ ค่ะ
ที่เราจะไปอยู่นะฮะและที่สำคัญพระองค์พูดต่อไปนะครับว่าบนนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
วังปา
จะไม่มีความตาย
อา
จะไม่มีความตายนะฮะจะไม่มีการ
ค่ะ
ร้องไห้
อื
จะไม่มีการทุกข์ทรมาน
ม ค่ะ
เราจะอยู่ตรงนั้นตลอดไปนิรันดร์กาล
คือมีแต่ความสุข
เลยจะ ถูกต้อง
นะคะ
และที่สำคัญก็คือพระเจ้าเตรียมตรงนี้ไว้ให้กับเรา
อื
เตรียมไว้แล้ว
มค่ะอาจารย์
คำถามคือแล้วเราจะไปได้ยังไงคำตอบก็คือว่าให้เราคือในความเชื่อของคริสเตียนนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ว่าพระองค์มาไถ่บาปให้กับเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
บังเกิดใหม่ด้วยการเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราเคยทำนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ละเลิกจากความบาปเหล่านั้น
ค่ะ
ที่เราเป็นอยู่
ค่ะ
แล้วกลับมาใช้ชีวิตแบบที่พระเจ้ามีพระประสงค์
ค่ะ
ซึ่งก็อยู่ในพระคัมภีร์นี่แหละที่ได้ทำ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งเดียวกันกับที่คุณความดีของทุกๆอย่างที่เราทำอยู่แล้วนั่นแหละอันเดียวกันเพียงแต่ว่าคุณความดีเหล่านั้นมันต้องเป็นคุณความดีที่เราได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ อื
มันถึงเป็นคุณความดีที่พระเจ้ารับได้
ม พูดง่ายๆว่าเดินในแนวทางที่ท่านวางไว้ให้
ถูกต้อง
ท่านถูก เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วพูดง่ายๆนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่เลือกที่จะทำตามท่านเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวคริสเตียนเองเนี่ยถ้าได้อ่านพระคัมภีร์ทุกคนก็จะรู้ว่าเส้นทางไปสู่สวรรค์เนี่ยเป็นอย่างไรบนสวรรค์เนี่ยสวยงามอย่างไรงดงามอย่างไรถูกไหมคะ
ถูกต้อง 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 ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะเพียงแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำจะเลือกหรือไม่เลือกมากกว่านะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องอย่างยิ่งเลยครับใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ารายการมุมศรัทธาของเราเนี่ยเราต้องพูดกันบ่อยๆย้ำกันบ่อยๆจะได้เห็นภาพนะคะบางครั้งเนี่ยคือฟังครั้งเดียวอย่างที่บอกไปฟังแล้วก็หายนะคะเพราะฉะนั้นทำไมเราต้องมาตอกย้ำในหัวข้อในแต่ละประเด็นเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันอยู่เป็นประจำนะคะคือ ตั้งแต่เล็กจนโตขึ้นมาเนี่ยมีความกลัวอยู่แล้วกลัวนะคะกลัวต่อบาปเกรงกลัวต่อการที่จะทำผิดแต่ว่าหลังๆในยุคดิจิตอลนะคะอาจารย์ความเกรงกลัวที่มันมีในรุ่นอย่างพิมพ์เองหรือว่าอะไรเนี่ยก็ยังมีอยู่แต่รุ่นน้องรุ่นใหม่ๆนะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเหมือนเขาจะไม่ค่อยเกรงกลัวต่อในสิ่งในการที่จะทำผิดแล้ว
ครับ ครับ
นะคะเราก็ต้องช่วยกันนะคะอาจารย์ต้องบอกอย่างนั้นนะคะอาจารย์กฤษณศักดิ์ล่ะคะ
ครับใช่ครับ
ผม
อาจารย์มอง
ขอเพิ่มเติมจากท่านนิดหนึ่งว่าในพระพุทธศาสนาเนี่ยจะยกตัวอย่างสวรรค์อีกสักชั้นหนึ่งนะฮะ
เสริมไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ว่าบรรยากาศของสวรรค์เนี่ยจะดึงดูดให้พุทธศาสนิกชนอยากจะทำบุญอยากจะขึ้นสวรรค์
ค่ะ
ก็เอาชั้นที่สองคือดาวดึงสาเนี่ยนะ
อ่า
ค่ะ
มีประมุขของสวรรค์ชั้นนี้คือท่านท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์นะครับ
ค่ะ
ผู้ที่จะต้องการขึ้นสวรรค์ชั้นนี้ก็ทำบุญนะทำบุญกุศลมากๆพระอินทร์ท่านพระอินทร์ปัจจุบันเนี่ยเป็นตำแหน่งนะครับ คือพอท่านหมดอายุขัยท่านก็อาจจะจุติไปสนธิไปเกิดที่อื่นนะครับก็บอกว่าท่านก็เป็นคนราชคฤห์ตายไปแล้วไปเป็นพระอินทร์อยู่ในปัจจุบันนะครับ
อืม
ผู้ที่ต้องการขึ้นสวรรค์ก็ ทำบุญแล้วก็ บำเพ็ญกิจทางพระพุทธศาสนาเช่นช่วยเหลือสิ่งสาธารณะนะช่วยเหลือพระสงฆ์
ค่ะ
สร้างสิ่งสาธารณะต่างๆก็ จะได้สู่สวรรค์ชั้นนี้บนเขาบอกว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะมี ที่ประทับของพุทธองค์เมื่อครั้งเสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาเรียกว่า
อืม ค่ะ
บันทุกัมพลนะครับ
อืม
แล้วก็มีต้นปาริชาติ หอมตลบอบอวนมีสวน
อืม ค่ะ
วังปารุษนะก็ชื่อจากสวนอันนี้จิตรลดาเนี่ยนะก็
อืมใช่ใช่ประมาณนี้
ค่ะ
เป็นอุทยานที่ปรากฏอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คติความเชื่ออันนี้ชาวพุทธเชื่อมาประมาณ700กว่าปี
อืม ค่ะ
หลักฐานปรากฏในเตภูมิกถาหรือไตรภูมิพระร่วงในสมัยสุโขทัยที่พระยาลิไทยพระองค์
ค่ะ
ครับครับ
ท่านได้ รจนาขึ้นมานะครับ
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นพ.ศ. 1888 นะฮะ
อืม
ท่านเขียนไตรภูมิพระร่วงขึ้นมาให้ชาวพุทธนี่ได้เชื่อและก็ศรัทธาเกรงละอายและเกรงกลัวต่อบาปเพื่อที่จะให้ทำจิตให้ บริสุทธิ์นะฮะแล้วก็อย่างน้อยก็ละอกุศลกรรมเพิ่มกุศลกรรมเพื่อจิตก็ได้ขึ้นสู่ภูมิที่ผมกราบเรียน
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์
ว่า กุศลภูมินะฮะภูมิที่สูงขึ้นนะครับไม่ตกไปในอบายภูมิ
ค่ะ
ครับ
คือภูมิที่ต่ำนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาที่บรรยายเรื่องสวรรค์ทุกชั้นไว้ในเตภูมิกถาหรือไตรภูมิพระร่วง
นะคะ ที่ ค่ะ ความต่างของศาสนาแต่จริงๆแล้วคือ
นะ อันนี้ในรายละเอียดนะฮะ
กลับมามองว่าจริงๆ
ก็พยายาม
นะคะเป็นทิศทางเดียวกันหลายๆหลายๆมุมมองที่ฟังปุ๊บเอ๊ะศาสนาพุทธก็มีนะคะในทางคริสเตียนในพระคัมภีร์ก็เขียนเอาไว้แล้วเขียนไว้คืองดงามงดงามที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะสัมผัสได้เราอยากจะไปอยู่ตรงจุดนั้น
ให้เห็น
สิ่งสำคัญกลับมาที่วิธีการจะทำหรือไม่ทำมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นให้อาจารย์เป็นคนย้ำดีกว่าค่ะ
ครับ ก็ ผม จะขอย้ำสักเล็กน้อยนะครับทั้งคุณพิมพ์แล้วก็ท่านผู้ชมนะฮะรายการมุมศรัทธา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในความเชื่อของคริสตศาสนานั้น มนุษย์เป็นผู้บริสุทธิ์ตั้งแต่พระเจ้าทรงสร้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความบาปมันทำให้มนุษย์ไม่บริสุทธิ์แล้วเหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ว่าน้ำหนึ่งแก้วแล้วมันมียาพิษหยดลงไปหยดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่ามันจะมีปริมาณน้ำบริสุทธิ์มากกว่า
อา
แต่ยาพิษเพียงแค่หยดเดียวมันทำให้ทุกอย่างเสียหมด
ค่ะ
มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
การทำความดีนั้นพระเจ้ายอมรับในการทำความดีแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเรา
อืม
ให้ เราเนี่ย ยอมรับความดีในแบบที่พระเจ้าประสงค์ให้เราทำ
ค่ะ
เหมือนกับที่เราได้ฟังไปก่อนหน้านี้นะครับว่าบางคน ช่วยพ่อรักษาพ่ออย่างดีเลยแต่เจตนาเขาเพื่อให้พ่อลุกขึ้นมาเพื่อเซ็นเช็คให้ได้หรือเซ็นมอบมรดกให้ได้ไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่ความดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
คือ
มี
คือมันมี
มันมีนัยยะ <chuckles>
เจตนามี
นัยยะ
มีอะไร
นัยยะมีเจตนา
ถูกไหมฮะไอ้อย่างนี้มัน
แอบแฝง
แอบแฝง
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าคนภายนอกจะมองดูโอ้เขารักพ่อเหลือเกิน
อา พยายามจะช่วยชีวิตอา
ใช่แต่จริงๆไม่ใช่
ไม่หวังผล
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้มีพระประสงค์อย่างนั้น
ค่ะ
พระเจ้าให้ความหวังแก่เราว่า
ค่ะ
สุดท้ายปลายทางแล้วมีที่ที่ดีที่สุดที่พระเจ้าวางไว้ให้แล้วเพียงแต่คุณเปลี่ยนเจตนาของคุณเท่านั้นเป็นเจตนาที่ดีเป็นมุมมองที่ดีในแบบพระเจ้า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และผมจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่า การทำความดีไม่ได้ยากเลย เพียงแต่ว่าทุกวันนี้เราถูกหล่อหลอมจากสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรา
ค่ะ
ทำให้เรามองแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นเอง ในความเป็นจริงแล้วมันมีอะไรที่มันไกลกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์อยู่ในโลกนี้แค่ 70 ปี 80 ปีก็ตายแล้วครับ
นะก็หมด
แต่บนสวรรค์เราอยู่นิรันดร์
ค่ะ
เราจะเลือกอะไรเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
นะคะก็พูดง่ายๆว่าเราควรจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราหรือเปล่าชีวิตหลังความตายหรือว่าชีวิตที่อยู่บนสวรรค์หรือว่าจะเลือกชีวิตที่อยู่ในนรก
ถูกต้อง ครับ
ตรงนี้แต่ละคนก็ต้องเลือกเอง
ใช่ครับ
นะคะจริงๆพระเจ้าท่านกำหนดเอาไว้แล้วนะคะในแต่ละศาสนานะคะ
ถูกต้อง
สำหรับพุทธศาสนา
อย่างถ้าเป็นพุทธศาสนาล่ะคะอาจารย์
ของเรานี่ต้องกรรมของตัวเองนะฮะ
ค่ะ
ใครสร้างกรรมก็ต้องรับผลของกรรม
รับแทนกันได้ไหมคะ
และก็ตราบใดที่จิตยังไม่บริสุทธิ์ถึงขั้นอรหันตภูมินี่ยังต้อง
ค่ะ
เวียนตายเวียนเกิดเรียกว่าไปตามสังสารวัฏของตนเองเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะหลีกเลี่ยงก็เหมือนที่ท่านว่าเปรียบเสมือนแก้วที่มีน้ำนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเติมน้ำบริสุทธิ์คือกุศลกรรมไปเรื่อยๆเราก็สามารถจะดื่มนั้นได้
ค่ะ
อืม
ตลอดแต่เมื่อไรเราไม่เติมกุศลกรรมไม่สร้างคุณงามความดี
อาค่ะ ค่ะ ค่ะเอา
ไอ้กรรมชั่วในอดีตที่ตามมาอย่างที่ผมเรียนแล้วเนี่ยมันจะมาสนองในปัจจุบันนะชีวิตเราก็จะตกระกำลำบากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทางพุทธศาสนาจึงเวลานี้รณรงค์กันมากแล้วไม่ต้องอะไรมากคือศีลห้าเนี่ยนะครับให้ทุกคนถือศีลห้า
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างสังคมก็จะได้สงบสุขนะฮะ
นะคะ
ก็รณรงค์อยู่นะครับศีลหรือก็เรียกว่ากรรมบทนะฮะกุศลกรรมบท10เนี่ยนะครับอย่างที่ท่านว่ามันก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สอดคล้องกับหลักคำสอนในศาสนาอื่นอยู่หลายศาสนาอย่างที่ผมกราบเรียนมาแล้วนะฮะครับ
นะคะ นะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยก็ย้ำในเรื่องของการทำความดีทำตามบทบัญญัติที่วางเอาไว้นะคะ
อืม
ถูกขีดเขียนมาให้เรียบร้อยแล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์นะคะพระคัมภีร์เขียนเอาไว้นะคะพระไตรปิฎกก็มี
ใช่ ใช่
นะคะถ้าคุณไปเปิดอ่านเริ่มต้นแล้วหรือยัง ต่างหากที่จะเดินตามในสิ่งที่แนวทางนะคะวิถีทางนะคะที่จะไปสู่ในจุดหมายไปสู่สวรรค์เนี่ยแหละที่บอกว่ามีจริงแน่นอนนะคะจะเป็นอาจารย์ Khongkrit ก็ย้ำแล้วอาจารย์กฤษณะก็บอกว่ามีนะมีแน่นอนเราอยากจะไปไหมล่ะ
อืม
เลือกเอาว่าจะไปนรกหรือว่าจะไปสวรรค์นะคะอาจจะมีอีกคนละ1นาทีนะคะอยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านฝากทิ้งท้ายเอาไว้ขออนุญาตเริ่มที่อาจารย์
ครับ
ครับ
กฤษณะศักดิ์ก่อน
ก็ กราบเรียนท่านพุทธศาสนิกชนนะฮะ ท่านเกิดที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่ยากและก็ไม่ใช่ง่ายเขาอุปมาเหมือนกับว่ามีเต่าตัวหนึ่งว่ายอยู่กลางมหาสมุทรแล้วก็มีห่วงยางมีห่วงยางมีห่วงนี่นะ ให้เต่าและเต่านั้นก็ตาบอดด้วย ทำยังไงให้เต่านี่สามารถโผล่หัวขึ้นมาในห่วงยางได้อันนั้นแหละหมายถึงว่าการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันแสนจะยากนะฮะในทางพุทธศาสนาเพราะว่าสัตว์โลกนี่ต้องเวียนว่ายตายเกิดไปตามผลของกรรมนะครับ คนที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ได้ก็ให้ถือศีลห้าอย่างที่ว่านี้นะถือ กุศลกรรมบทนะฮะ 10 ประการอย่างคือ ศีลห้าก็ไม่ฆ่าสัตว์ ตรงกระทำข้อ5คือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์อะไรเนี่ยนะไปจนถึงข้อสุดท้าย
ค่ะ
สังคมก็จะสงบสุขก็ขอฝากพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่าถ้าท่านปฏิบัติลึกซึ้งมากไม่ได้ก็ขอศีลห้าเนี่ยนะครับนะฮะให้ทุกคนปฏิบัติให้เคร่งครัดแล้วสังคมก็จะสงบสุขนะครับตามมาครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วอาจารย์ Khongkrit นะคะ
ในส่วนของคริสตศาสนานะครับ ผมอยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนี้ ไม่ว่าท่านจะเป็นคริสตศาสนิกชนหรือเป็นใครก็ตาม ถ้าท่านไม่เคยรักใครท่านลองรักดูสิครับคำว่ารักในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความรักที่หวังว่าจะได้อะไรตอบแทน ท่านลองดูสิครับลองรักใครสักคนหนึ่งในแบบที่ท่านไม่ต้องการการตอบแทน ไม่ต้องการที่จะได้รับผลอะไรตอบแทนเลยแต่หวังเพียงอย่างเดียว <coughs> ขอโทษครับหวังเพียงอย่างเดียวว่าให้เขาได้รับสิ่งดีในชีวิตเท่านั้น
ค่ะ
แล้วท่านจะมีความสุขและนั่นแหละครับคือสวรรค์ละ
อืม
สวรรค์เบื้องต้นที่ท่านจะได้รับและนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ามีพระประสงค์ที่อยากให้ท่านเป็น
ค่ะ ค่ะ
และเมื่อท่านทำได้ ทำไปเรื่อยๆแล้วพระเจ้าจะตอบแทนสิ่งนี้ให้กับท่านได้เอง
นะคะก็เรียกว่าเป็นคำฝากที่ดีสำหรับนะคะผู้ที่ชมรายการมุมศรัทธาอยู่เลยนะคะถ้าว่าหลายๆคนที่เพิ่งเปิดมาเจอรายการนะคะต้องติดตามนะคะเป็นประจำเลยนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนานี่แหละในแต่ละมุมมองของแต่ละศาสนาร่วมกันนะคะอาจารย์วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะอาจารย์กฤษณศักดิ์กันทสุดนะคะตัวแทนจากพุทธศาสนานะคะแล้วก็อาจารย์ Khongkrit Imkamon นะคะตัวแทนจากคริสเตียนนะคะทั้งสองท่านมากเลยมีโอกาสต้องได้มานั่งพูดคุยกันอีกนะคะอาจารย์เพราะว่ารู้สึกว่าสนทนาเรียกว่าเป็นการคุยเรื่องศาสนาแล้วสนุกนะคะน้องพิมชอบมากเลยนะคะอาจารย์ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะใครที่ยังไม่ทราบว่าจะติดตามชมรายการมุมศรัทธาได้ทางไหนนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
Metro TV นะคะ PSI 221 นะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาประมาณ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกานะคะแล้วเราก็จะมาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วจริงๆนะคะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ